สวัสดีครับ เมื่อนี้ช่องแม่ฉลองมาหน้า มาเบิ้งเขาเขียวเบิ้งเขากำลังสีถอกพี่น้องกำลังถอกออกร่วง ยามรอบยามไส้มันละพอได้กินได้อยากตามวิถีชาวบ้านเฮา แม่ฉลองไพ่ของไงเราจะไปยามรอบ ตาตา ไอ้ เขาก็งามงามพี่น้องพี่
งามเนาะเนาะเนาะ
เขางามอันนี้เป็นเขากขหกดั้งเดิมเฮา กำลังถอกพี่น้องรู้ กำลังออกร่วงเต็มงาม เพียงหัวของแม่ฉลอง เออนี่ กขหก
ตัวนะ
กขหกดั้งเดิมเฮานี่พี่น้อง
คันคันใครเป็นโรคไฮหน้าคันสีถั่วปลา
ท่วมครับท่วมหัวริบเลยต้นเขา
อายุขั้นแค่หน้าเลยเนี่ย
ไอ้บ่มุมทางลมหรอกพี่น้องเกี่ยวเขาลมแน่นอนฟังนี่ <laughs> ว่า แต่ว่าห่วงนี่สมควรพี่น้องห่วงใหญ่ห่วงยาวเด้กขหกดั้งเดิมเฮา แต่เม็ดก็จะห่างๆจังน้อย วันนี้หันมาวันนี้เป็นกขหกต้นเตี้ยว่าผมเฮ็ดสองพันพี่น้องปีนี้กขหกต้นเตี้ย นี่ต้นเตี้ย อ่าเปรียบเทียบด้วยไหมฉลองเขาไปยืนใกล้ๆ เนี่ย ยืนอยู่ข้างหน้ากับเพียงแอวแล้วนี่นึง บ่สูงมันมันอันนั้นกันอยู่พี่น้องไก่กันอยู่
ถ้าปีนี้บ้านผสมบ่ฟังเนี่ย
มันมีเม็ดผสมอยู่แต่บ่ได้ตั้งใจผสมดอกมันมามาจากไหนก็บ่รู้ มันเป็นตั้งเป็นเขาอันนี้เขาต้องที่จริงแล้วเขาต้องมาตัดต้น
เป็นสองชั้น
เออถ้ามันนั่นแก่จักหน่อยเขามาตัดไปให้เป็ดให้ไก่ได้ ถึงบางคนก็เจ้าก็บ่ตัดครับถ้าสิบ่เอาเฮ็ดพันธุ์ต่อไปเพิ่นก็ เอารถเกี่ยวไปเลยม้วนใส่กันไปเลย ทั้งนี้เป็นต้นเตี้ยพี่น้องมากะโอเคอยู่ครับ ถึงสีห่วงสั่นกว่าไอ้ กขหกดั้งเดิมแต่ว่า เม็ดหนาพี่น้องเม็ดมันบ่กระจายเลยเม็ดมันหนา เม็ดมันไหลนะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนมัน เหลืองพี่น้องตอนมื้อนี้มาเบิ่งไห้เบิ่งหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่สิบเจ็ด ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง มาเบิ่งเขาสูงเขาเตี้ยนี่ละ <laughs> เขาก็หกดั้งเดิมพี่น้องนี่ข้างนี้ สูงคัก โอ้ล่ะ ท่วมหัวแม่ฉลอง ท่วมหัวคนไทยพร้อม
นี่ละ
อืม ของปีหกสี่เด้อพี่น้องนี่ปีที่แล้วก็ใส่ กับเปรียบเทียบเบิ้งที่หนึ่งละ ปีนี้ไม่เบิ้งอีก ข้อดีข้อเสียของระหว่างเขาดั้งเดิมกับเขากขหก ต้นเตี้ย
โอ้ยลมดีคักแท้
เบิ้งต้นเตี้ยพี่น้องมานี่ เพียงแอวเรานี่ละ <laughs>
เรียกต้นเตี้ยกันเลย
เนี่ยเพียงแอว โอกาสที่ล่มก็แทบสิบ่มี
เนาะ
อืม
ขันสูงกับพี่เด้สูงกะ
สูงก็สูงโพด
สูงคักสูงเนี่ยสูงท่วมหัว
แต่เวลาเป็นเม็ดข้าวสารมาหนึ่งแล้ว
คักอยู่
ก็ขหกดั้งเดิมมันสิหอมกว่าพี่น้อง แต่ตอนเฮ็ดนี่มันเฮ็ดง่ายกว่ากันถ้าต้นเตี้ยเพราะว่ามันบ่ล่มตอนเกี่ยว <laughs> แต่ความสวยความงามความเหนียวความนุ่มซ้ำๆกันพี่น้อง บ่เกินกันดอก เกินคือกินเท่านั้นล่ะกินหอม บ่เฮ็ดหยังสองเท่านี่หาเลาะแต่ให้แต่หน้าล่ะพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยามมื้อเช้าพ่อ เปลี่ยนบรรยากาศมันสดชื่นเลย ยามเช้าสดชื่นอีหลี
บ้านมือเดียวบ่ท้องเลย <laughs> เศร้าเดียวไว้มือเดียวเนาะ
วันเช้าเดียว เนี่ยไม่ยากดอกวานไว้แล้วก็ เอาน้ำเขาเออ มันขึ้นมาแล้วก็ จักฝ่ามือนึงนี่ก็เอาน้ำเขา ถ้ามีน้ำ
บ้าน บ้านกับบ่เกินสองชั่วโมงเนาะ
อืม
บ้านนี่เบิดทงนี่
แล้วก็เอาหญ้าเอายุ่ยมันเท่านั้นละ เราเลาะสีออกร่วงเขาก็มาใส่ปุ๋ย
อุปกรณ์การเกษตรมันดีเสมอเนาะ
เออ
อุปกรณ์เกษตรมันดี
เทคโนโลยีมันดีซุมือนี่
เออใส่รถไถมันแป๊บเดียว
รถไถรถปั่นรถ วานรถผลอย่างมีหมดซุมือนี่ รถดำก็มีไฟมักดำ
รถหยอดก็มีสิ
รถหยอดก็มี ไปนี่เห็นปีกล้วยเยอะหัวหนึ่งสิเอาอยู่ ถ้าได้ไปแกง
ใส่ใช้ป่าด้วยกันโลก
<laughs> ถ้าได้ไปแกงใส่ป่า เออ โอเคอยู่ แต่ว่า อันตอนเข้าไปกินเนี่ยพี่น้องซุ่มต้นเตี้ยมันสิบ่หอมตัว ทอกอหกดังเดิมพ่อพี่น้องกอหกดังเดิมนี่สิสิหอมพี่น้องหอมคัก ห่วงกะโอเคอยู่ดอกพี่น้อง เออแต่พันสูงนี่มีโอกาสล่มพี่น้อง พันเตี้ยนี่ กอหกต้นเตี้ยนี่สิบ่ บ่ล่ม
ที่สวย
บ่ล่มเลยเลยพี่น้องเอารถเกี่ยวก็สบายเอาคนเกี่ยวก็ได้ เอาเครื่องตัดก็ได้มันบ่สูง <laughs> ล่มห้ากับบ่ล่มพี่น้องต้นมันก็แข็งพร้อม แต่ซุ่มต้นสูงนี่
ต้นเนาะเนาะต้นสูงงามค่ะ
เจอล่มหนาวบ่ได้เด้อพี่น้อง ว่านมือเดียวกันพร้อม ต้นหนึ่งสูงลิบต้นหนึ่งเตี้ย นี่ฟังนี่เตี้ย
บ้านมือเดียวกันพร้อม
ว่านมือเดียวกัน
พอจัง
เออความสูงเอาย่างไปเทียบด้วยแม่ฉลองเออ นี่ ฟังนี่ก็เขาหก ดั้งเดิมพี่น้องเพียงหัวแม่ฉลองยืนอยู่ทั้งข้างหน้าได้นี่ ย่างมาครั้งนี้ดูบัดนี่ <laughs> มาต้นเตี้ยด้วยพี่น้อง
บ้านมือเดียวกัน
ว่านมือเดียวกัน เนี่ยโอกาสสิล่มบ่มีนะพี่น้อง เออเพียงเอว ทางนี้เพียงหัวทางนี้เพียงเอวยืนถึงข้างหน้าคือกัน แต่ความการแตกกอนี่รู้สึกว่าต้นเตี้ยสิแตกกอหลายกว่า
แตกแตกโดกวนบ่
ดกมันมันบ่แม่นดกคือ แตกกอนะกอมัน ต้นเดียวมันสิแตกมากมันสิ
โอ้มันนั่นเป็นแพเนาะ
เออมันแพ้นะเขาเอิ้นแตกกอ
เป็นแพ
บ้านเขาเอิ้นแพ้
แตกกอได้อืม
เอา
โอ้ยออกมาทงมาหน้ากับอากาศสดชื่นพี่น้องเลย ลมดีวีให้มื้อเช้า
สดชื่นพี่น้องเนี่ยมาเศร้า
ย่างไปยามรอบนึงแต่ได้พี่น้อง
<laughs> ไปน้ำกันนี่ละ
มีงามประกันอีหลีเลยเนาะ
อ้ามสูงไงต้น ดั้งเดิมอ่ะ อันนี้ต้นเตี้ยก็เตี้ยไปตาม พันธุ์ของมันแหละพี่น้อง
นี่เนาะ
อืมเบิ่งดูนี่กอ การแตกกอของมัน ของกขหกต้นเตี้ยมันแตกหลายดีถึงเม็ดเดียวได้นี่พี่น้องนี่
นะ การขอบบ้านเนาะ
โอ้กับเขาว่านนั่นแหละปัน
ซุมือบ่จำเป็นต้องดำหรอกพี่น้องบ้านสิก็งามอยู่เนี่ย
ว่านห่างๆมันก็แตกกอเต็มนี่ มีแต่กอใหญ่พี่น้อง
ไก่เอา
กอละเม็ดเด้อพี่น้องนี่มันเขียนว่ากอละเม็ดได้นี่ มันกอหนึ่งบ่นี่ เข้าวานห่างๆไว้ มันขึ้นมากกับจังสี่เลยพี่น้องโอ้
นี่ท่านนี้กันบ้านก็ซ้ำพอดำ
ท่านนี่ก็ว่านด้วยกันนี่
การพอดำบ่นี่
เออแต่ว่ากอมันสิกอสิบ่แตกหลายทอต้นเตี้ย
บ่ละเม็ด ต้นละเม็ดต้นละเม็ด
แต่ทางสูงนี่พี่น้องเอ้ยผมร้อยเจ็ดสิบนี่มันยังท่วมหัวผมแล้วนี่
ตัวว่าเขาเกี่ยวเนาะก็จะเป็นเนาะ
อืม
ขนาดโลกมาที่กัน
แม่ฉลองก็ร้อยเกือบหกสิบ
ไอ้เกือบหก
ท่วมหัวอยู่ทั้งข้างหน้าได้นี่ถ้าลงไปในข้างหน้านี่ท่วมริบ ประมาณร้อยแปดสิบเส้นพี่น้องนี่ <laughs> ย่างหน่อยนะร้อยแปดสิบเส้น
แต่ว่าก็ค่อนข้างสิงามแม่สุทงนั่นแหละ
งามพี่น้องงามทุกทรงละปีนี้ แม่ฉลองสิพยายามรอบพะนะ ทั้งป่าบ่ค่อยมีหรอกพี่น้องปีนี้ ป่าบ่หลายคือปีไก่นี่ เริ่มล่มแล้วพี่น้องใกล้ๆพ้นนี่
พันธรรมดาพัน
พันกขหกดั้งเดิม ล่มแล้วพี่น้องนี่ เพิ่งสิทอกันเริ่มแล้วเพิ่งสิออกร่วงใหม่
พอเสียของพันธุ์ดั้งเดิมเนาะ
อืมคนนี้คือขอเสีย แต่ว่ากินแซ่บพี่น้องหอม <laughs> ต้นเตี้ยกับแซ่บเพื่อกันพี่น้อง กินมันกินมันสิบ่หอมทอไอ้ พันธุ์ดั้งเดิม เฮาสิเหลียวบ่ค่อยเห็นเห็นร่วงเลยพี่น้องต้นเตี้ยเนี่ยสังเกตเบิ่ง มันสิใบมันสิอยู่ข้างบนห่วงมันสิอยู่ข้างล่าง พอแท้ให้มันแก่มากนี่แทบจะบ่เห็นห่วงแต่ว่าเปิดขึ้นเบิ่งนี่โอ้ยข้างใต้ใบพี่น้อง บ่คืออั่นกขหกดั้งเดิมเด้กขหกดั้งเดิมสิโชว์หมาก
น้ำไหลทาง ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าอากาศดีดี ความสุขของ ชีวิต บ้านบ้านเฮากับจังซี่แหละพี่น้องออกมาไฮ่มาหน้า มาเบิ่งบรรยากาศเขาเขียวเขาเริ่มท้องจังซี่ละ ความสุขของชาวไฮ่ชาวนา
เดี๋ยวพี่น้องปีกล้วยปีนึงนี่ อาหารการกิน
ตา
<laughs> อาหารเกิดแล้วพี่น้อง บ้านเฮาก็จังซี่ล่ะ
มามาจะถือให้ โอ้
ปีหัวใหญ่ ไป
แกงใส่ปลาพอดีเฮา
น่ากินปลา
ผักบุ้งขาวตัวนี้
โอ้ครับ
วิถีชีวิต <laughs> วิถีชีวิตชาวทุ่งพี่น้อง <laughs> ยามรอบยามไส้ได้ปลากันมา เก็บผัก เอา
ยามตรงยามตรง เป็นคนซิ่ว เก็บไปกินกัน
ได้ปลาได้หัวปีแล้วก็สิเก็บบักพริกอ่อนไปน้ำมันเนี่ย
แกงปลาตัวพี่น้อง
แกงปลาบัดนี้
กับพริกกับ
มาให้มาหลากแท้สิบ่ได้ซื้อพุ่นละพี่น้องเนี่ย
พริกเหี้ย
พี่กับพี่เกิดเองดอก
มันเกิดเองพี่น้องเขามากินอยู่เทียงให้เทียงหน้าหรอมันก็ล้นลงคูลงนี่ก็
แถวหน้าก็ห่างหมดแล้วล่ะนี่ก็ได้ร่มพัด
ลมพัดทีนี้มันสอมไม่อยู่
พัดสังกะสีออกเบิดแล้วได้มาซ้อมใหม่
โอเค อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็คงสิ พ่อซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยางเลาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าซื่อๆดอกเขาเขียวเขากำลังออกร่วง เขากำลังถอกไม้ จังใดก็ขอฝากช่องแม่ฉลอง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้นะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ